สวัสดีคนดูที่เข้ามาด้วยนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับพี่ต้นครับ สวัสดีนะครับ ก็ไม่ได้ไลฟ์บ่อยๆนะพี่ๆก็ นานๆทีมาไลฟ์ครั้งนะ ทันเข้าแล้วครับพี่ต้นครับ ทันเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมไลค์ลืมแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คนที่เข้ามาแล้วเนี่ยยังไม่ติดตามไม่ได้ แชร์ไม่ได้กดไลค์ให้ผมนะ สวัสดีคนดูที่ทั้งเก้าคนด้วยนะครับที่เข้ามาเนี่ย ตอนนี้ผมก็อยู่คนเดียวนะ ครับ สวัสดีคนดู ยี่สิบแปด คนดูที่เข้ามาใหม่ครับ ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วเนี่ยอย่าลืมติดตามผมด้วยนะ คนที่ยังไม่ติดตามเนี่ย ได้เป็นกำลังใจเล็กน้อยให้ผมนะครับ สวัสดีพี่ทองเพชรนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับพี่ๆ ชายใหญ่ไม่ได้มานะครับ เพราะว่าวันนี้ผมมาเพียงคนเดียวนะครับ ซึ่งก็ มืดไปหมดเลยนะ รอบๆตัวผมเนี่ย สวัสดีพี่ลำยวงนะครับ อ่า สบายดีกันไหมครับพี่ๆ ตอนนี้ผมอยู่ใน อ่า แถวป่าเนี่ยคือหนาวมากๆเลยนะเนี่ย ผมต้องใส่เสื้อกันหนาวนะ ตอนจริงผมใส่สองใบนะ อีกตัวหนึ่ง อ่า วางไว้ข้างหน้าอยู่ เดี๋ยวจะค่อยใส่ตอนช่วงนอนนะ เพราะว่า มันรู้สึกอึดอัดไปหน่อยนะ ใส่ตอนเนี้ย ขนาดตอนนี้ผมรู้สึกยังเป็นหวัดอยู่เลยนะ เนื่องจากว่า อากาศมันเย็นนะ ทำให้ อ่า จมูกมันตันไปด้วยนะพี่ๆ ผมก็เลยเป็นหวัดไปด้วยเลย สวัสดีคนดูที่เข้ามา สามสิบห้า คนด้วยนะครับ ก็อย่าลืม ไลค์แชร์ติดตามผมนะ ก็คอมเมนต์พูดคุยกับผมได้นะครับ อ่านทุกคอมเมนต์นะ อุดรธานีไม่หนาวเลยเหรอครับ ได้ไงครับ คือที่นี่เนี่ยคือหนาวมากเลยนะ ยังไงอะ ตอนเช้านี่คือมองไม่เห็นอะไรเลยนะพี่ๆ คือมันขาวไปหมดอะหมอกขึ้นอะนะ ติดตาม ขอบคุณพี่ชยาพรนะครับ น้องกินดูแลตัวเองด้วยนะครับเดินไม่สบายอีกนะครับ โอเคครับ ถ้าคน สวัสดี ครับ สวัสดีครับ พี่รันนี่ครับ สวัสดีนะครับ ทนทองเพชร ตอนนี้จมูกผมตันเลยนะ เนื่องจากว่าอากาศมันหนาวไปหน่อย ครับ พี่จอยๆครับ ขอบคุณนะครับ สำหรับ คำอวยพรนะครับ ยังรู้สึกตอนนี้จมูกผมตันมากเลยนะ ป้าเพนนครปฐม ครับ สวัสดีป้าเพนนะครับ อย่าลืมไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะครับ เข้ามาแล้วนะ ก็ไม่ได้เจอกันบ่อยๆแบบนี้นะ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เดี๋ยวผมก็ต้องกินยาแล้วครับ พี่ต้นครับเดี๋ยว ถ้าไม่กินยาก็ไม่ได้นะ เพราะว่า ไม่สบายแบบเนี้ย อยู่ในป่าเนี่ยคือ ไม่ดีเลยนะ ก็เนี่ยผมอยู่ในป่าเนี่ยก็ต้องระวังหน่อยนะ เพราะว่า ผมก็มาอยู่คนเดียวด้วย เพราะเขาเขาไม่ว่างกันนะ แล้วก็ผมก็ มาเพียงคนเดียวนะเอ่อ เนื่องจากว่ารีบมาไปหน่อยนะพี่ๆ สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่กันด้วยนะครับ ประหลัดขิกยังไม่ได้ปล่อยเลยครับ ตอนนี้เก็บไว้อยู่นะ ก็ ถ้าพี่คนไหนสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ พี่ไม่ว่างนะครับ อะไรเข้าตาไม่รู้ ส่วนประหลัดขิกนี้พี่ๆคนไหนสนใจเนี่ยก็ทักมาถามกันได้นะ ผมยังไม่ได้ปล่อยไปเลยนะพี่ๆ แต่เนื่องจากว่าผมไม่ว่างตอบด้วยนะ ก็จะพยายามตอบพี่ๆทุกคนนะ โอ้ อยู่ในป่าผมก็บอกไม่ถูกนะว่าแถวไหนของ เพราะมันลึกมากพี่ๆ มืดไปหมดเลยตอนนั้นในป่านะ ก็ต้องใช้เป็นไฟฉายนะในการ เพิ่มแสงให้พี่ๆได้เห็นนะ ก็ยังไงก็ ถ้าพี่ๆเข้ามาดูแล้วเนี่ย อย่าลืมแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วย ก็ ก็คนที่ยังไม่ติดตามเนี่ย อย่าลืมติดตามนะครับ หวัดเริ่มกินเรื่อยๆนะ ดูดิผมจะต้องใส่เสื้อกันหนาวเลย เพื่อ ไม่ให้ เอ่อ ไม่สบายมากกว่านี้นะ อยู่คนเดียวครับ เอ่อ พี่กัญญาครับ ครับ โอเคครับ พี่จันครับ ยาก็ต้องพกติดตัวตลอดครับ ซึ่งอยู่ในกระเป๋านะ ผม ผมก็กินไปเรียบร้อยแล้วหลังกินข้าวเสร็จเพื่อเมื่อไม่นานมาเนี่ย สวัสดีสามสิบเก้าคนดูด้วยนะครับ อากาศหนาวมากเลยนะตอนเนี้ย รู้สึกเย็นหน้าไปหมดเลย ทั้งหน้าผมเนี่ย ชาไปหมดเลยนะ เพราะว่า อากาศนี่เย็น ถ้า ยัง ถ้าผมได้ไลฟ์ตอนเช้านะ พี่ๆคงจะได้เห็นเลย คือตอนเช้านี้ หมอกเต็มเลยนะ มองอะไรไม่เห็นเลย ขาวไปหมดอะ ผมมาเดินป่าเที่ยวป่าเล่นนะพี่พี่เอ่อพี่กัญญารัตน์นะครับ น้องนั่งอยู่บนห้างหรือเปล่า เปล่านะครับ ตอนนี้อยู่ หินใหญ่นะ หินใหญ่ใต้ต้นข่อย ต้นใหญ่ๆพี่ๆ เนี่ยด้านบนผมเนี่ยจะเป็นต้นข่อยต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่มาก ซึ่งถ้าฝนตกเนี่ย โอกาสที่เปียกนี่จะน้อยนะ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เปียกนะ คือ เปียกนะ แต่ว่ามันเปียกน้อย เออ เดี๋ยวผมก็ก่อไฟแล้วครับพี่จันครับ สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ก่อไฟอะไรนอนแล้วนะ ก่อไฟช่วงนอนนั่นแหละ พอก่อไฟตอนนี้เดี๋ยวมันก็ดับไปอีกนะ เพราะว่า ตอนมืดเนี่ยถ้าไม่ก่อไฟเนี่ย พวกสัตว์เลื้อยคลานไม่ก็ เอ่อยังไง สัตว์อันตรายในป่ามันก็จะเข้ามาหาเรานะ แต่ถ้าเราก่อไฟเนี่ยมันจะ ช่วย ได้ส่วนหนึ่งนะพี่ๆ แมลงเยอะมากนะพวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะ พระราชาเขาเจอช้างตั้งนานนะก็วันสองวันละ ก็ครับสวัสดี คนดูเออ พี่ๆที่เข้ามาดูช่องผมเป็นครั้งแรกกันด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเอ่อถ้าเข้ามาดูเป็นครั้งแรกกันนะ แมลงเยอะนะ ครับ ขอบคุณครับ ขอบ ขอบคุณสำหรับคำอวยพรนะ พี่จันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมจะกลับแล้ว อีกประมาณสามนาทีเดี๋ยวกลับแล้วนะ เพราะว่า มันเริ่มมืดแล้ว ผมจะกลับไปนอนบนห้างดีกว่านะ ห้างเนี่ย ผมจะต้องเดินไปข้างหน้านู่นอีกสัก เกือบสองกิโลได้ ก็จะเป็นห้างนะ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่บนหินเนี่ย ผมว่าผมนอนเนี่ยไม่ปลอดภัยแน่ๆเลย ยังไงก็ผมจะต้องนอนบนห้างไว้ก่อนนะ เออพี่พินครับ ตอนนี้ของดีผมก็มีแค่ประหลัดขิกอันเดียวนะ ถ้าสนใจยังไงก็ทักมาคุยกันได้นะครับ สวัสดีพี่บำรุงชัยด้วยนะครับ น่าจะเพิ่งเข้ามาใช่ไหมครับ แรงเยอะมากนะ เนี่ยผมอยู่ในป่าเนี่ย อากาศหนาวมากนะตอนนี้ ง่วงมากด้วย สักพักเนี่ยต้องไปนอนแล้วแหละพี่เพราะว่า ไม่ไหวเลย โอเคครับพี่ๆเดี๋ยว ผม ขึ้นไปนอนบนห้างนะนอนล่างไม่น่าปลอดภัยก็ ยังไงก็ โชคดีนะครับก็ขอให้พี่ร่างกายแข็งแรงนะครับก็คืนนี้เรา ผมลาพี่ๆเท่านี้ก่อนนะครับ